ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทนายอั๋นยื่นตรวจสอบทนายตั้มโยงเวฟมินนี่นะครับทนายอั๋นร้องบชก.ให้ขยายผลตรวจสอบนะครับ ทนายตั้มนะครับโยงเว็บพนันมินนี่หรือไม่ด้านทนายตั้มไม่ขอตอบโต้รั่นหิวแสงนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับตามที่เราทราบมานะครับว่านะครับตอนนี้นะครับก็เรื่องของเว็บพนันมินนี่นะครับก็ตอนนี้กำลังสืบอยู่นะครับว่าเอ๊ะมีใครเข้าไปร่วมขบวนการหรือเปล่าและนะครับตามข่าวที่ออกมาย้ำนะครับว่าตามข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้าไปพัวพันกับกลุ่มนะครับของพนันมินนี่อันนี้ก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่ายังไม่มีใครนะครับผิดนะครับยังไม่มีใครผิดเพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินแต่ว่ามีข่าวที่ออกมาว่ามีตำรวจนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องนะเป็นกลุ่มของนะครับลูกน้องของบิ๊กโจ๊กซึ่งแน่นอนครับตัวบิ๊กโจ๊กเองนะครับก็มีข้อมูลออกมาตามข่าวที่ออกมาว่ามีเข้าไปพัวพันด้วยแต่จะเข้าไปพัวพันจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องพิสูจน์ในขบวนการยุติธรรมของศาลซึ่งแน่นอนครับทางบิ๊กโจ๊กเองก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยวนะครับลูกน้องเองก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยวนะครับแต่ก็ว่ากันไปตามกฎหมายตรงนี้ก็ว่ากันไปส่วนที่ทนายอั๋นไปยื่นร้องที่ทนายตั้มเนี่ยเนื่องจากว่าทนายอั๋นเองถ้าเราจำได้เนี่ยทนายอั๋นเองเนี่ยเคยไปยื่นให้ตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สินที่มาที่ไปของทรัพย์สินของทนายตั้มกับ DSI เอาไว้แล้วซึ่งแน่นอนครับทาง DSI บอกว่ายังไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่านะครับทางยังไม่มีเรียกว่าเชื่อมโยงข้อมูลหรือยังไม่มีการทำความผิดก็เลยไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบ ต่างๆได้ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อ มีข้อมูลออกมานะครับว่า บิ๊กโจ๊กเองนะครับมีเข้าไปเกี่ยวพันนะครับตามข่าวข้อมูลนะครับอย่างที่บอกเข้าไปเกี่ยวพันซึ่งแน่นอนครับตามที่เราทราบตามข้อมูลข่าวเนี่ยก็บอกว่าทางทนายตั้มเองนะครับก็กับทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยรู้จักกันนะครับสนิทกันพอสมควรแต่จะมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เวลาที่ทนายตั้มเดินทางไปต่างประเทศก็มีข้อมูลที่ออกมาว่า นะครับมีการสั่งนะครับให้ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยไปต้อนรับไปอะไรอันนี้ก็เลยมีข้อมูลออกมาซึ่งแน่นอนครับเราก็ไม่ทราบว่าทนายอั๋นเองมีข้อมูลอะไรในเชิงลึกหรือเปล่านะครับที่ไปส่งให้กับทางผบชก.เนี่ยเพื่อตรวจสอบนะครับว่าทรัพย์สินของทนายตั้มเนี่ยนะครับหรือข้อมูลของทนายตั้มอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทรัพย์สินที่ได้มาเนี่ยเกี่ยวพันกับนะครับทนายตั้มหรือเปล่าแล้วทนายตั้มเนี่ยไปเชื่อมโยงกับเว็บพนันมินนี่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเป็นข่าวที่ออกมาซึ่งแน่นอนครับทางทนายตั้มเองก็บอกว่ายังไม่ตอบโต้อะไรซึ่งแน่นอนครับสไตล์ของทนายตั้มก็คือว่าก็คงไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรมากแต่ว่ารอเก็บข้อมูลหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินคดีถ้าเกิดว่าคนที่นะครับไปทำผิดนะครับหรือไปกล่าวหาเขาหรือไปโจมตีเขาหรือไปใส่ร้ายให้ไปสีเขาเขาก็จะใช้ข้อมูลตรงนี้แต่ก็อย่างที่บอกว่าทนายตั้มนะครับเมื่อ ทนายอั๋นไปร้องแบบนี้นักข่าวก็ย่อมไปถามทนายตั้มอยู่แล้วซึ่งทนายตั้มก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรแต่ก็บอกเพียงแค่ว่าหิวแสงเท่านั้นซึ่งแน่นอนครับจะกลายเป็นการหิวแสงหรือเปล่าหรือจะเป็นรายการยังไงก็คงจะต้องรอดูกันไปนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับเมื่อวันที่28กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบชก.เนี่ยนายพัฒนพงศ์สุภักษรหรือว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ยเข้ายื่นหนังสือต่อนะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วหรือว่าบิ๊กเต่านะครับรองผบชก.เพื่อขอให้สืบสวนขยายผลและให้สืบสวนว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันมินนี่หรือไม่นะครับมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับว่าทนายอั๋นกล่าวว่านะครับในคดีของเว็บพนันมินนี่เนี่ยนะครับสร้างความเสียหายให้กับประเทศแต่กลับสร้างความร่ำรวยให้กับผู้ที่กระทำความผิดดังนั้นเนี่ยตนเห็นว่าเรื่องนี้ควรจะสืบสวนสอบสวนกลุ่มผู้กระทำความผิดให้ครบถ้วนโดยเฉพาะผู้ที่กระทำความผิดนะครับรายสำคัญหนึ่งในนั้นคงเป็นนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเนี่ยโดยทราบกันดีในการใช้ชีวิตหรูหราประกอบกับมีภาพลงในสื่อโซเชียลมีเดียลักษณะสนิทสนมกับมินนี่และบุคคลอื่นๆในแก๊งของมินนี่ที่ถูกดำเนินการไปก่อนหน้านี้ทนายอั๋นยังระบุอีกว่านะครับตัวเองเป็นนักกฎหมายแต่ไม่สามารถใช้ชีวิตนะแบบทนายแบบนายสิทธาได้เนี่ยอย่างแน่นอนโดยดูได้จากกำไรบริษัทของนายสิทธาที่มีกำไรเพียง 2,980,000 บาท สอดคล้องต้องกันกับการใช้ชีวิตหรือไม่โดยนายสิทธาเนี่ยได้มีการไปขึ้นบ้านใหม่มูลค่าประมาณ60ล้านบาทบวกราคาตกแต่งอีก20ล้านบาทซึ่งตนได้ไปยื่นเรื่องนะครับตรวจสอบที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือวิลี SI แล้ว นายสิทธาไม่เคยปฏิเสธว่านะครับไม่ นายสิทธาเนี่ยไม่เคยปฏิเสธว่าไม่ใช่ของตนโดย DSI ก็ไม่ได้มีการตรวจสอบนายสิทธาเพราะอ้างว่ามีข้อกฎหมายในการตรวจสอบเพราะยังไม่ได้มีความผิดแต่คดีนี้นะครับจะหากมีการแจ้งความนะครับจากพนักงานสอบสวนหรือพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วแล้วพรุ่งนี้จะไปที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.เลย ดังนั้นแล้วจะได้เห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างนายสิทธามินนี่และบิ๊กตำรวจสร้างความสงสัยให้กับสังคมว่านายสิทธานั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนี้หรือไม่วันนี้ตนเลยมาขอความกรุณากับนะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเพื่อให้สืบสวนสอบสวนในพฤติกรรมใช้ชีวิตรวมถึงเส้นทางการเงินของนายสิทธา สำหรับเรื่องที่จะมายื่นหนังสือให้นะครับบิ๊กเต่าสอบสวนสืบเนื่องมาจากหลักฐานว่ามีคลิปวิดีโอนะครับของทนายตั้มและบินนี่ปรากฏออกมาต่อโซเชียลโดยเมื่อทีมข่าวถามว่ามีหลักฐานอื่นนอกจากนี้หรือไม่ทนายอั๋นเผยว่าเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กโดนแล้วทนายตั้มก็ต้องโดนด้วยเพราะทนายตั้มมาถึงขนาดนี้ได้เพราะใคร ขณะเดียวกันนะครับทีมข่าวออนไลน์นะครับช่อง 8 ได้สอบถามทนายตั้มถึงกรณีที่ทนายอั๋นได้ยื่นให้ตรวจสอบในวันนี้โดยทนายตั้มเปิดเผยว่าตนไม่ขอชี้แจงประเด็นนี้นะครับต่อจากทนายอั๋นเพราะมองว่าหิวแสงเข้ากรุงเทพก็เรียกสื่อมาทำข่าวให้กับตัวเองเมื่อถามว่ายืนยันหรือไม่ว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทนายตั้มกล่าวต่อว่าหาก อยากให้ตนชี้แจงตนสามารถชี้แจงได้แต่ต้องเป็นเรื่องให้ชี้แจงในประเด็นอื่นไม่ใช่ประเด็นที่ทนายอั๋นจะมายื่นในครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนอันนี้เป็นข้อมูลจากทนายอั๋นนะครับที่ไปยื่นนะครับให้กับทางนะครับบิ๊กเต่าเนี่ยทำการตรวจสอบนะครับว่าเอ๊ะทนายตั้มเนี่ยนะครับหรือทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเนี่ยนะครับเข้าไปเกี่ยวข้อง กับนะครับเว็บพนันมินนี่หรือเปล่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับนะครับตรงนี้หรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าทาง ทนายตั้มเองนะครับนักข่าวก็ต้องไปถามทางทนายตั้มอยู่แล้วว่าเอ๊ะที่ทนายอั๋นออกมาเป็นแบบนี้ยังไงนะครับทนายตั้มเองก็บอกว่า คงไม่ให้นะครับข้อมูลตรงนี้ไม่มีการพูดถึงตรงนี้แต่ก็อย่างที่บอกว่าหิวแสงเพราะว่าพอเวลาทนายอั๋นเนี่ยเข้ามาในกรุงเทพนะครับในกรุงเทพแล้วก็เรียกนักข่าวมาทำข่าวของตัวเองนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าอันนี้ก็ทำไปนะครับก็อย่างที่บอกว่าการที่ทนายนะครับก็เหมือนกับที่ทนายตั้มก็เคยทำว่าเวลาที่มีข่าวมีอะไรก็สามารถก็เรียกนักข่าวให้ไปทำข่าวจนมีประเด็นที่ออกมาว่านะครับมีการไปเรียกเก็บนะครับค่าทำข่าวว่าถ้าออกแถลงข่าวด้วยอะไรด้วยเนี่ยครับก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก 300,000 บาทสำหรับคนที่มาจ้างทนายตั้มอันนี้ก็ว่ากันไปอันนั้นก็คือเป็นข่าวที่ออกมาอยู่แล้วซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องตรวจสอบกันไปส่วน ว่านะครับจะนะครับเข้าไปพัวพันหรือเปล่าหรือไม่เข้าไปพัวพันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกว่าข่าวที่ออกมาก็มานำเสนอข่าวที่ออกมาว่าโอเคมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ส่วนมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงนี่ก็ต้องว่ากันไปก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับขบวนการนะครับของมินนี่เว็บพนันของมินนี่เนี่ยก็มีการดำเนินการอยู่นะครับมีการตรวจสอบอยู่บิ๊กเต่าเองก็กำลังตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดซึ่งแน่นอนครับว่ามันเข้าไปเกี่ยวพัน กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เข้าไปเกี่ยวพันกับตำรวจระดับสูงอย่างบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าจะเกี่ยวพันจริงหรือไม่ได้เกี่ยวพันจริงอันนี้ก็ต้องว่ากันไปแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าตามข่าวที่ออกมาเนี่ยก็บอกว่าเส้นทางเงินเนี่ยมันไปถึงนะครับเส้นทางเงินไปถึงมีทั้งไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลจ่ายค่าซื้อบ้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องรอดูกันไปตรวจสอบกันไปซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องเรียกว่าเป็นมหากาพย์อีกอย่างยาวนานแน่นอนและนะครับก็ต้องบอกว่านะครับระหว่างนะครับบิ๊กเต่ากับบิ๊กโจ๊กนะครับที่ออกมาตอนนี้นะครับเมื่อระยะที่ผ่านมาก็มีการออกมาโต้กันนะครับบิ๊กเต่าเองก็บอกว่าเฮ้ยทางเขาเองเนี่ยมีข้อมูลหลักฐานที่ชัดเจนทางบิ๊กโจ๊กเองก็บอกว่ามีเขาเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดไม่ได้มีข้อมูลอะไรอะไรก็ต้องมาชี้แจงก็ว่ากันไปนะครับอย่างทนายตั้มเองนะครับก็เคยมีคนสงสัยเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับคนสงสัยเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรที่มาที่ไปเนี่ยทนายตั้มเองก็เคยออกมาบอกเลยแล้วว่าทรัพย์สินของตัวเองที่ได้มายังไงมาจากไหนอะไรยังไงก็แต่ถามว่ามันยังชัดเจน 100% ไหมมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากแต่ก็อย่างที่บอกว่าทนายตั้มเอง ก็ไม่จำเป็นจะต้องออกมาชี้แจงเรื่องของทรัพย์สินของตัวเองนะครับว่าเอามาจากไหนอะไรมาจากไหนถ้ายังไม่ได้เป็นคดีความเพราะถึงเป็นคดีความก็ต้องไปชี้แจงในชั้นศาลเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่าคดีนี้ก็คงจะต้องติดตามกันไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับขบวนการเว็บพนันนะครับของมินนี่เนี่ยนะครับใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างนะครับใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าในตำรวจระดับใหญ่เข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าทนายตั้มเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าอันนี้ยังฟันธงไม่ได้ยังไม่มีข้อมูลอะไรแต่ก็มีข่าวที่มีความคืบหน้านะครับออกไปเรื่อยๆนะครับก็คงจะต้องทำการตรวจสอบและติดตามกันไปสุดท้ายแล้วศาลจะเป็นผู้ตัดสินว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดและใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับทนายอั๋นเองก็มีข้อมูลนะครับที่เอาไปให้ทาง บิ๊กเต่าตรวจสอบนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อถ้าทางบิ๊กเต่ารับเรื่องแล้วทั้งหมดอะไรแล้วแล้วมีข้อมูลมีมูลบิ๊กเต่าก็ต้องไปตรวจสอบต่อซึ่งแน่นอนครับทนายถ้าเกิดบิ๊กเต่านะครับรับเรื่องแล้วเอาไปตรวจสอบทนายตั้มเองก็ต้องมีหน้าที่ไปชี้แจงทั้งหมดในข้อมูลที่เกิดขึ้นก็ว่ากันไปตามหลักฐานครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ